โอ้ตาเจ๊กๆไงนะ
น้ำเหมือนกันอย่ายัดบ่นะนี่
ตั้งกันตั้งจริง
นี่แต่เราเราเล่เราปันนี้เราเล่ว่าไม่เก๊เลยเรา
เออตรงนี้บอกว่า
เดี๋ยวลงตัวเอฟ
เราเลยมันนั่น
เน้นเน้นเน้นช่องเน้นยูทูบ
มันนั่นอย่างไร
ลงตัวเอฟไม่ต้องมาเพื่อน
แต่ก็โป๊ะเสียงโป๊ะ
เขาจะตัดแต่เที่ยงลงอย่างเดียว
ตัดแต่เที่ยงลงอย่างเดียวพอเรียนเรียนน้ำไล่วันนี้ถ้าตัดแต่
นี่
นี่ตอนนี้เนี่ยออกแป้งอะเป้เนี่ย
โอ้เลยนะโอ้
อ๋อแต่ว่ากูตัดน้ำเกี้ยวกู
น้ำได้คิดตอนไหนวะ
แต่ว่าอะไรนะไป
เกดีครับ
มีตังค์ให้อีทุกแล้วนี่เจ้า
แป้งแป้ง
ไอ้เนี่ยนี่ปีนปีนหนึ่งไอ้เนี่ยเหลืองโอเค
ถ้าบอกว่านานวันนี้ปั๊บมันจะลดเบาขึ้นมานิดหน่อย
จะจะจะเป็นน้ำนี้นะ
นี่แหละผมไม่เนื้อมันจะน่าเชื่อว่าเรื่องเนี่ย
เรียนเรียนนี่มือดับมือดับ
อร่อย
ไปนี่ดับไปนี่ดับ
เอาไว้เนี่ยนี่
ตาเดี๋ยวเดี๋ยวได้นี่มาจะกินวะโอ้ยอย่าตั้งเนี่ย
นี่โดนนี่ลุกเตะเลยเหรอ
เนื้อหนึ่งเลย
นี่เนื้อดีนี่
โอ้ตาได้กินไม่ต้องตั้งนะ
มีแล้ว
มาเพิ่นมาก็กับพ่อ
เนื้อดีนี่
นี่เตรียมเนี่ยนะจ๊ะจ๊ะเตรียมเนี่ยเตรียมเนี่ยนะ
นี่โดน
ผมว่าเป็นเด็กเป็นข้างเดียว
ไอ้ตรงกลาง
เดี๋ยวตรงกลางเลย
กลางว่ามันเยอะเดียนตั้ม
โทรไปก่อนเลยบนนี้มี
ไม่กล้ายาวได้กัน
ได้เนี่ยไม่ต้องโกงนะ
กันเนอะ
มันในการรับ
เออถ้าไม่กล้ายาวไม่ต้องไม่กันนะ
มันตั้งไป
อะไรกินช่วงกันนะมันก็เลยขึ้นนะ
ตอนนี้เราผมได้
เพราะว่ามันพอช่วง
โอ้มันเป็นนี้เหรอมันโอ้โหโต๊ะ
หัวเบเข้า
โต๊ะพี่พี่ถ้ามาได้กันยากยาวหน่อยว่าโต๊ะหน้าเดียว
เกดีก็เกเกดี
ข้ายาวกระตุ้น
ไม่เกผมผมไม่ตัดผมกลับบ้านแล้วตอนเนี้ย
ตาเดี๋ยวลงแล้ว
ตัดออนต้องรับผิดชอบนะ
เอาลงแล้ววะมากันแล้ว
เอ๊ะไม่รับผิดชอบนะตัดออนนะคนตัดนะ
ลุงเตียนรับผิดชอบนะลุงเตียน
อ่า
มัน
แต่ว่าออนนี่โรงเรียนต้องรับผิดชอบเลยนะไม่ใช่เจ๊รับผิดชอบ
ตั้ง
จับล้นเลย
ไม่ไม่ไปดับกำลังแล้วไปถูกไหมเดี๋ยวดับดิแล้ว
เอาตัวเลยมันตั้งไม่ได้เลย
มาตัดท้ายต้องงานเลยต้องเรียนรู้เรียนอะไรมั้งไม่ค่อยมีนะ
คุณจะต้อง
เรียนเรียนทิปได้ว่าปีนี้อ่าสั่งสั่งเพลงนี้เรียนนั่นทำเองมาว่านะเออทำแต่เรียนนะต้องทำอะไรรู้เนี่ย
โอ้ยยากนี่คุณจะตอบนะเนี่ย
ราคาไปตาม
ไปตามตลาด
ราคากลางราคาจานอะไรก็แล้วแต่ไป
ไม่ต้อง
กองมาเยี่ยมมาเยี่ยมแม่ปีแจ็คสิ
เจ๊กินข้าว
แจ็คกินข้าวกันไหม
กินก็ได้นะ
วันนี้รูดเราได้มัดใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวจ้ะ
ไม่ใช่ไหมนี่
ไม่ได้การต่อยาต่อส่วนนั้นแค่นี้เราไป